คำเตือน คลิปนี้อาจมีเนื้อหาคำหยาบคาย อย่างเช่นคำว่า เหี้ย เหมาะสำหรับเด็กอายุ สิบสาม ขึ้นไป เด็กอายุต่ำกว่า สิบสาม ควรได้รับคำแนะนำ
โอเคครับ ก็สวัสดีน้องๆชาวฟรีไฟที่น่ารักทุกคนเลยนะครับ ก็คิดถึงทุกคนนะครับอ๋อห่างหายจากเกมฟรีไฟไปนานมากนะครับผมเออแล้วก็วันนี้นะครับพี่ก็มีโค้ดแล้วก็อ่าคำตอบของคำถามมาแจกทุกๆคนนะครับผมหลังจากที่พี่ไม่ได้เข้านานประมาณสักสองสามวันเนี่ยพี่ไปทำธุระมาแล้วก็เลยลงคลิปอื่นๆไปก่อนนะครับผมอ่าเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาแจกโค้ดหนึ่งโค้ดนะครับ แล้วก็ตอบคำถามนะ คือคำถามที่ทุกคนหลายๆคนอาจจะรู้แล้วนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับ เพราะว่าอ่ามีการแจกลูกซองฟรีนะครับ ก็คือเป็นลูกซองคล้ายๆลูกซองมัมมี่แหละเออแล้ว จี เอ็ม นะครับเขาได้แบบให้เรานะครับ ไปดูในไลฟ์สดนะครับ แล้วก็อ่าสำหรับคนที่ตอบตอบถูกครบ สิบสี่ ครั้งเนี่ยเรานะครับจะได้เป็นทางด้านของลูกซองนะครับ สิบ ครั้งนะครับ เราก็จะได้เป็นทางด้านของตัวละครหรือว่าชุดไม่น่าจะใช่ตัวละครนะ น่าจะเป็นชุดมากกว่านะครับ แล้วก็กระเป๋าแล้วก็สกินปืนตามนี้เองนะครับคำถามข้อที่หนึ่งก็คือจากการแข่งขัน Day หกเนี่ยทีมใดคว้า Team of the Day ไปครองนะครับ ทีมนี้นะครับก็คือทีม ซี จี จี นั่นเองนะครับผม เย้แล้วก็มาถึงคำถามข้อที่สองนะครับ ก็ทีมใดคว้า Booyah จากแมตช์ของการแข่งขันนะครับ ก็คือทีมมันอ่านว่า Delta หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ Delta X นะครับ ก็คือคำตอบที่ถูกต้องนะครับผมอ่ะแล้วก็วันนี้นะครับก็จะมาแจกโค้ดนะครับ ก็โค้ดจะขึ้นอยู่ให้ทางด้านล่างนะครับ ก็เอาไปเติมกันนะครับอ่าน้องๆนะครับ ก็อย่าลืมเติมโค้ดเป็นตัวพิมพ์ใหญ่กันนะครับผม เพราะว่าถ้าใส่ตัวพิมพ์ใหญ่บางอันอ่ะมันเป็นพิมพ์เล็กเว้ยน้องๆจะใส่แล้วก็จะไม่ได้โค้ดนะครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องขอเป็นเพียงเท่านี้แล้วกัน เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับผม บ๊ายบาย
Buddy, you're an old man, poor man, pleading with the eyes, gonna make you some peace someday. You got mud on your face, you big disgrace. Somebody.